โอไฮโย นะจัง ป๊าป๊าจะมายังป๊าป๊ามายังตื่นมาก็ฮีเตอร์เลยรอ สวัสดีตอนเช้าค่ะ แต่ถ้ากลับมาแล้วนะป๊าป๊ามา ใครมา เอ๊ะ อ้าว
โอ้โอ้ยただいま。はい、おいで。おはよう。
โอไฮโย
なたちゃん。うん、これ。ジャンプして。はい。あげます。はい、ナト、おいで。
เอาสินะจ้าเอาสิลูก
ナト、ナト、はい、おいで。ナト。ナトちゃん、ナトちゃん、はい。えー。
ทำไม ใครริมาตา
はい、どうぞ。
โอเคริ
はい、ただいま。
โอเซกาเรซามะ
はい。
หิวยัง
อยู่แล้วอ่ะ
หิวแล้ว
กินอาหารเช้าข้าวไรซ์เบอร์รี่ตัวนั้นกินเร็วนะ
อ๋อ
มะเขือเทศ cabbage แล้วก็ไรซ์เบอร์รี่ตัวนั้น นาโตจะ見て、はい、おいで、ナタ。
เชือกหลุด
危ないです。
เขาเอาก้อนหิน
ごい。
<laughs> เอาได้ด้วยนะคะ
うん。お
คาบได้ด้วยอ่ะ สุดยอดอ่ะ เขาจะเล่นก้อนหินกับทากะค่ะ
うん、おいで、持って、おいで、持っておいで。
<laughs> สุดยอดนะนะจังชอบคาบก้อนหินทุกวันค่ะ
おいで、
เอาไปเล่นเตะๆกับทากะ
はい、ちょうだい。はい、ちょうだい。はい、ちょうだい。なっとちゃん、ちょうだい。おいで。
<laughs> ทากะ เอากลับบ้าน นะจัง
パパ。
นะจัง
パパ、ちょうだい。ちょうだい。ปกตินะถ้ากาพับปอนที่ญี่ปุ่นนะ เข้าฟามิลี่มาร์ทหรือว่าเซเว่นแล้วก็กดซื้อกาแฟครับ ลาเต้หรือว่ากาแฟดำเย็นร้อนก็แล้วแต่อารมณ์ทากะครับแล้ววันนี้พิเศษว่าพวงฝากขนมครับนี่นี่เป็นขนมนะอ่าขนมขนมหวานครับทุกคนอ่านไม่ได้ใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะอันนี้คือพวงของอินโดของทากะฝากครับ แล้วก็ไส้ หนึ่งชนิดแล้วก็อีกหนึ่งชนิด เขาบอกว่าไส้สับปะรดกับไส้สับปะรดชีสนี่นะมี Facebook Instagram TikTok ครับทำไปดูที่นี่ได้ Food Indonesia นะ โอ้ เหมือนจะมีสองรสสี่รส อุ้ยมีสองชั้นด้วย อืมมันนุ่มสดกรุ่นอืม อร่อยนะ มีกล้วยหรือเปล่านะกันนะเนาะประมาณกล้วยนะแล้วก็รสที่สองครับอันนี้จะเป็นช็อกโกแลตช็อกโกแลตหรือเปล่าเนาะโอเคいただきますมีสองรสสองชนิดอืมอันนี้ชอบอันนี้สับปะรดน่าจะ อันนี้ชอบมีมีสามสี่รสอืมแต่เพื่อให้เยอะเกินไปนะ อันนี้ถ้าไปจานสองคนก็กินไม่ไหวครับอร่อยมาก โออิชิ อืมสับปะรด สวัสดีครับこんばんは
สวัสดีค่ะ โอเคถ้าใครอยากกินอะไรวันนี้
อ่าอะไรก็ได้คิดอาหารไทยแล้วครับมันมีอยู่นะ
อืม
กับข้าวแล้วก็เมนูอีสานสลัดใช่ไหมแล้วแกงกะหรี่กับข้าวผัดข้าวมีครับซุปมีหมด
เพิ่งกลับมาจากไทยไม่ใช่หรอ
ใช่ครับมีต้มโท
เออ
の線ก็มีจากパスユミนะ
ค่ะ
แล้วมีแบบนี้เนาะ
เยอะ
ยูครับปอเปียสดปอเปียทอดปอเปียกุ้งえっとこの軟骨を一つと、あとカウニャを二つとナムトックですね。
น้ำตกเผ็ดเท่าไหร่คะ
はい。どうしよ
เผ็ดนิดหน่อยพอค่ะ กินด้วยกัน
う。うん。
ต้มแซ่บ
あ、トムセーブな。
ถ้ากินสองคน S หรือ M ดีอะค่ะ
สั่งหลายอย่างเอสก็น่าจะ
S ก็พอ โอเคค่ะ
うん。はい。
ค่ะ
と、あと、チャイエンな。チャイエンそう。
ค่ะ ชาเย็นสอง
ชาเย็นค่ะ
ค่ะ
はい。
อ่าได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
あ、เปลี่ยนบอก
ขอบคุณค่ะ
เมนูเปลี่ยนนะ
เออเมนูแบบน้อยลงหน่อย
อืม อืมตอนนี้เพิ่งกลับมาจากประเทศไทยใช่ไหมถ้ากานะติดอาหารไทยแบบรสชาติเป็น spicy ใช่ไหมมื้อนี้กินอาหารญี่ปุ่นก็อาหารญี่ปุ่นไม่ใช่ spicy ใช่ไหมไม่พอใจนิดหน่อยก็เลยคิดถึงอาหารไทยรสชาติ spicy ก็เลยมาร้านนี้ที่นี่ครับเมื่อกี้ลูกค้าเข้ามาใช่ไหมน่าจะเรามีกล้องก็เลยสังเกตว่าแบบ Omiyage JAPAN ใช่ไหมครับเขาตาม
คนญี่ปุ่นด้วยไม่ใช่อะไรผู้ชายด้วย
ใช่คนญี่ปุ่นด้วย ใช่ปกตินะคนไทยเรียกมีใช่ไหม
อืม
คนญี่ปุ่นไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยอ่ะแบบ
ใช่แต่ถ้ากันนะช่วงนี้ตั้งใจใส่คำภาษาญี่ปุ่นด้วยอืม
อืม
ก็เลยดูให้
คือแบบเรารู้แล้วว่ามีคนดูคนญี่ปุ่นด้วยเพราะว่าแบบมีคอมเมนต์ญี่ปุ่นบ้างอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
แต่ก็ไม่เคยคิดว่าแบบในร้านอาหารไทยจะมีแบบว่า
ใช่
คนญี่ปุ่นเรียกเขาบอก
ใช่
Omiyage Japan นะครับ ดูตลอดอะไรเงี้ย
ใช่เรียนมาชิบะใช่ไหมครับ
ใช่
ดีใจครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับอร่อยมาก
อืม
หวานมากอร่อยนะ
อืม
อืมชาเย็นจริงด้วย
อ่า จริงๆแบบเราสองคนเพิ่งกลับมาจากไทยใช่ปะแต่ว่า
ครับ
ความรู้สึกอยากกินอาหารไทยมันก็ยังมีตลอดแล้วก็แบบบางเมนูที่แบบเอทำอาจจะไม่อร่อยเท่าร้านนะคะก็มากินที่ร้านอร่อยกว่าก็จะมีบางเมนูที่แบบว่ารู้สึกว่ามากินที่ร้านอร่อยกว่าคือร้านอยุธยาเนี่ยที่โอซาก้าทากาซากิก็มาหลายครั้งค่ะ
ได้ครับแล้ว
แล้วก็เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าพ่อครัวเปลี่ยนเป็นแม่ครัวค่ะจากพ่อครัวเปลี่ยนเป็นแม่ครัวก็
โอ้
รสชาติจะเป็นยังไงไหมอร่อยไหมอะไรเงี้ยก็คืออาจจะไม่เหมือนครั้งที่เอกับทากะเคยมาอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวลองชิมดู
โอ้ นี่ครับ
เขาบอกพี่บอกว่าแหนมเอ็นข้อไก่มีกลิ่นแหนมจริงด้วยเถอะค่ะ
เนมจริงด้วยสุดยอดชอบชอบชอบ
ว้าวเลยดิ
ว้าวมากจ้า ข้าวเหนียวจริงด้วย
ข้าวเหนียวจริง
หอมมาก
แปดร้อยกันนะข้าวเหนียว
เจ็ดร้อย
แอบแรงนิดนึง เกือบสองร้อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แหนมข้อไก่
โอเคいただきますอืม
แหนมไหมเอ้ว่ารสแหนม
รสแหนม
ใช่ไหม ว้าวไหมคะ
ว้าวมากครับ กินผักด้วยได้ไหม อืม
ไอ้จังซื้อข้าวเหนียวมาจากไทยนะคะ
อืมこれได้ไหมตะเกียบ
ไม่รู้ว่าไอ้จังใช้ ช้อนส้อมหรือ
อร่อยมาก
ชอบไหม
อืมชอบ อืมเปรี้ยวด้วย
อืม
ดีเลยไหม
อืม
ดีเลย
แหนมจริงค่ะ
คนว่าใส่การใส่นะคนไทยต้มมานะ
อืมค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต้มแซ่บครับ
ต้มแซ่บ สั่งไซ
แบบดูดีนะ ลาใหญ่ใหญ่กว่าก็ได้มีข้างในนะมีมะเขือเทศเห็ดผักชีใช่ไหม อ่าอันนี้จะเป็นต้มแซ่บ เอจัง ข้างในแบบสุดยอด ดีไหมดีไหม
รอน้ำตกค่ะ
รอน้ำไปครับเฮ้ยกลิ่นหอมมาก
ขอบคุณ
ถ้ากาชิมก่อน
อืม
โอเค ต้มแซ่บนะครับต้มแซ่บ ไอ้จัง
อืม
ดูกุใจ อุ้ยน่าอร่อยมาก
น้ำตก
น้ำตก
แล้วค่ะ
อ่ะบกตรงนี้ดีกว่า
คิดว่าจะเอาข้าวเหนียวเพิ่มอันนึงแบ่งกัน
อืม จิ้มได้ไหม
เพราะว่าน้ำตกยกให้โดโซ กินกะหล่ำเป็นด้วย
อืม
เผ็ดไหม เหรอ
ถ้าคนที่ อาศัยการใส่นะทำให้มาร้านนี้เสียได้นะแนะนำเพื่อนคนญี่ปุ่นมา
โอเค
สุดยอด น้ำตกน้ำตก
อันนี้สั่งแบบไม่ค่อยเผ็ดมาเพราะว่าแบบถ้ากกินด้วยอะนะ
ありがとうนะ
อืมรสอร่อยค่ะแต่ว่าเราคนไทยเอาเผ็ดได้อีกอะไรอย่างเงี้ย
อืมสั่งเป็ดดีกว่านะ
อืมแต่ถ้ากเขากินด้วยก็เลยแบบไม่เผ็ด
อืม
แต่ว่าอร่อยค่ะ
โอเค
อืม
ไอติมมะพร้าวมาแล้วครับいただきますไอติมมะพร้าวนะครับที่ญี่ปุ่นหาไอติมมะพร้าวยากนะ อืม ใช่มะพร้าวเลยจ้ะ
จริงปะ
จริง
มะพร้าวแท้ปะ
จริง อร่อยครับ
ล่ะ
หอมครับ มาเซเว่นเซ
เหมือนเหรอ
อืมอร่อยนะ
มันโต๊ะ
ประมาณเจ็ดสิบห้าบาทอันนี้ไม่ใช่ครีม
อ้าวครีม
<laughs> อันนี้ครีมเองหอมเนาะ
เออตอนแรกคิดว่าปลอมไหมอืมอร่อยค่ะ
หอมมะพร้าว
อร่อยดี
อืมนะ
อืมอืม
เออ
อร่อยค่ะอันนี้ได้
ใช่ใช่ใช่ ถ้ากากับเปจามีวันหยุดด้วยกันนะ อ่าเป็นประมาณนี้ครับ คิดถึงอาหารไทยก็มาร้านอาหารไทยถ้าอยากกินไก่ย่างก็ ไปร้านอาหารญี่ปุ่นอืม
ไก่ย่างเดี๋ยวทำให้
ทำให้ โอ้ยทำได้ด้วย
<laughs> อากา คนลืมแล้วว่าฉันทำอาหารเป็นนะ
เป็นเป็นโอเคครับก็เลยนะถ้ากาทำงานพรุ่งนี้ได้อีกด้วยครับกลับบ้านจ้ะ
อืม
อร่อยมากครับ